ชึดๆอืม นี่ทุกคน อืม อืมเนาะ ปิ้งปลากะโอ้
เขาลง
เฮงกง
แล้วเขาเขาลง แต่ละปีนะ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมัดทุกคนมื้อนี้ก็ยังอยู่ในป่าอีกคือเก่าทุกคนเลยอยู่ในป่าเป็นมื้อที่สองแล้วมื้อนี้ตอนนี้ก็ทีมงานก็ไปลัดเสาละบ่เพชรบ่อันทองไม้เพิ่นก็ คอยนึ่งข้าวตอนนี้แล้วก็สิปิ้งปลาไปการเมื่อคืนนี้ละ นี่ปลาก็ได้ประมาณสี่โตปิ้งนึงทุกคนเลย เขาก็อายขึ้นเลยตอนนี้ก็ น่าจะสุกแล้วล่ะ ไม้นี่ก็จะเป็นไม้ไปเลยทุกคนเลยลุกขนาดเลย <laughs> โดนเดียวมันนี่สามารถนึ่งข้าวสุกเลยนี่ ได้ปลาดุกตัวเดียว แต่ปลาดุกนะเห็นลายอยู่เมื่อคืนนี้นะ แต่แท่งบิทึมันทุกคนเลย <laughs> ไว้จากการไปหลายๆแล้วแต่โทรศัพท์ตกน้ำแล้วก็มาก่อนเมื่อคืนนี้แต่กำลังเริ่มเห็นป่า มาส่งโทรศัพท์แบบ ที่เอาโทรศัพท์แชร์ข้าวสารไว้ ถ้าบีแชร์ข้าวสารไว้นี่โอ้ยไปได้ถ่ายคลิปดอกมันนี่ เอานี่เดี๋ยวปิ้งนึ่งปลาเขากะ สวยแล้วได้เขากะ <laughs> มีมันช่วยใช่ทุกคนเลย ช่วยเชือกกระชามเลย ฮ้อนฮ้อน โอ้ดำคลึกอยู่ป่ากะยังปลาดุกทำอยู่กระโดดนี่ เนาะ ปิ้งปลากะโอ้เฮียงกองกองมานี่สุกแล้วทุกคนเลย ทีมงานก็ยังมีมีเพิ่มมาอยู่ ตอนนี้ก็เก้าโมงละเก้าโมงเช้าละ เอา เอาปิ้งปลาไว้ก่อน ถ้าทีมงานมาก่อน เอาหลังจากเท่าเขาเท่าน้ำไปแล้วแล้วก็ไปหาเจาะโดงก่อนมานี่ จึงค่อยไปการเมื่อคืนนี้เห็นโดงเจาะไม้ อยู่แคมน้ำนี่ละ นี่ไม้ตัวนี้แล้วทุกคน แต่จักเป็นโดงไปเลย นี่ขี้ไม้นะมันกัดนะ ตกกองกองอยู่ ขี้มันนี่มีลายได้นี่ เอา เดี๋ยวชิลองเจาะเบิ่งทุกคนเลย แต่บีฮูว่ามันอ้อหรือยังนะ ถ้ามันมีอ้อนี่น่าจะตัวใหญ่นะแบบนี้ บูเห็นแต่ตัวน้อยมัน อู้มีหลุนตัวใหญ่ทุกคนเลยนี่ ทางมันนะบุกใหญ่ยังเลย เอาสุดแล้วกัน โอ้เฮาในเลย ถูก เอาหูเลย ก็เห็นอยู่นี่แล้วกินนี่ทุกคนเลย ตัวใหญ่เติบเลย โน่โน่ทุกคนนี่ นี่ เนาะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลย กระดืบกระดืบไปเลย อืออู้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  อู้ อุ้ย ชึดชึดอืม นี่ทุกคน ตัวใหญ่เลย ตัวแรกนะ เดี๋ยวชนลายมันก็เฮามาเลยทุกคนเลย มันเฮาแบบนี้นี่ อ๋อเห็นนี่แล้วตัวหนึ่งทุกคนนี่ อืม กระดิวกระดิวอยู่ โอ้มันกัดนี่ขนาดได้ทุกคนเลย <laughs> ผู้เหี่ยวมันนะ อู้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย อู้ตัวใหญ่ทุกคน อืมกระดึบกระดึบ อืม เด็ด อืม สามตัวแล้วทุกคน โอ้ตัวนี้ก็โหล็อกล็อกอยู่ทุกคนนะนี่ โอ้ เดี๋ยวเจาะเอาก่อน <laughs> อืม ตัวใหญ่เลยทุกคนเลย <laughs> เป็นไปเรื่อยๆนะทุกคนวันนี้ อืมอืม อืมบ่ใหญ่ปานใด เอาวันนี้ก็มาบอนก่อนทีมงานก็มาหมดแล้วได้ มาครบแล้ว บ่เพชรบ่ไม้เพิ่นมาหมดแล้ว คอยก็ได้ดงหลายเติบเดี๋ยวไปเจาะอีก กินข้าวแล้วก่อนยังเจาะอีก เจาะกับถ้าดงน้อยก็ว่าสิเอาไปเชอเบสได้โอ้มานแต่ละคน
นานอยู่
โอ้ โถสีมือเพื่อกองกระพูนอยู่ก็เด้อนี่
โอ้ในฐานใหญ่คนได้
โอ้ในฟันใหญ่เพิ่นบ่ โอ้บ่เพชรเอาอีกแล้วพี่เลอะนะก็เหาะบ่นะหรือหรือพี่เลอะนะ
กระเหาะกระแตกระไน
น้อย
มือยาวเลย
กองกระพูนทุกคนเอ้ยนะฮะซ้ำเยอะ บัดนี้ <laughs> มีฮอนย้อนมาโบบจักเพิ่นไปฮอดบ้านพวกก็ไปจักเลยเดี๋ยวย้อนมาโบบมานำนี่นะฮะ <laughs> ตรงไม้เด้
โอ้สี่บาทได้ทุกคน
สี่บาทพู
สี่บาททำไม่ถึงแล้ว
อืม เออ
เป็นตะลักเมื่อละ
โอ้
เลยเหาะทำไมก่อนนะไม่ถือจักบาท
ปาดก็เหาะสี่โตหรือก็เหาะตัวเดียว
เหาะสี่ตัวหินสี่บาทไปได้ตัว
โธ่วีแม่นมือเจ้าแล้วจ้ะ
เหมือนมือเนาะ
อืม
ก็เห็นตัวเดียวได้พอ
อืม นั่นไป นี่เพิ่นก็ได้ดอกจะโกบมาคือว่า นั่นไปเถอะเลยเอาดอกจะโกบมาเนี่ยเมื่อวานนี่ก็ได้ชำนี้แล้วทั้งไม้นะ ได้ของเมื่อฟ้าทั้งบ้านอยู่แล้วเบิ่งได้ <laughs> เพิ่นได้
เหาะไว้นี่
พอดีเมื่อเอาเต็มอันนี้นะเพิ่นเอา <laughs>
ดีเลย
เอ๊ะคอยกับมานอยู่ได้นี่ มานปลาซี่โตหายแล้วตัวหนึงไป เอาอุ่นท้องไหมเพชรอุ่นแล้วบ่
โอ้กินนั่นแหละเยอะปะเนี่ย
อืมอุ่นท้องไหมไหม
ล้มละ
โอ้ กระเพาะได้
ไฟกับพ่อจู้
มาเดี๋ยวสิสรุปผลงานประเภทให้เบิ่งนะทุกคนนี่ มีพี่เลิศนี่กระเหาะเด้เนาะ แล้วก็พี่เลิศนี่กระแตเนาะ แล้วก็นก นกหนึ่งสอง สามโตนกนะแล้วก็อันนี้พี่เลิศนี่ บ่เพชรกระเหาะอยู่อันนี้ก็
ไปไหน
กระไนโอ้ กระเล่น นี่
เช้านี้แค่นี้
โอ้ถือว่าได้หลายอยู่ได้นี่ นี่
นี่จะ
ผักพี่เลิศเพิ่นก็เก็บมาหมดนี่ <laughs> หอยแฮไปเลยแนวกินเป็นนะทุกคน
หอบได้
เอาคอยเดินหน้าพุ่นละยังอ้อ เดินนี้โจะไว้ก่อนเอาสายน้ำก่อนเดินนี้ <laughs> บ่เพชรมาก็อุ่นท้องไว้ก่อนตอนนี้ก็สิบโมงแล้วได้ <laughs> เยอะเข้าเลย ชมก็เพิ่นไปเฮิงอยู่ได้
แต่มัน
สรุปกันนี่โดงก็ได้หลายเติบได้ แต่ได้ของกินแล้วก็ค่อยก็สิเอาไปเชื่อเบ็ดแล้วโดงนี่ก็ เอาไปเชื่อมองแล้วก็เชื่อเบ็ดพร้อมแมลงนะนี่ เดี๋ยวสิไปเจาะตื้มอีก เอาโดงนิ่งๆน้อยๆละพอดีเชื่อเบ็ดนะเอาคอยกับทองไม้ก็จัดการก่อนวันนี้ ไปเดี๋ยวเฮ็ดโคกินก่อนจะเฮ็ดเอาเลยแล้ว
แกงนกแกงนก
แกงนกบ่
แกงนกใส่ยอดผัก
กระเหาะกระแตพี่เลยนี่เป็นสัตว์อันนั้นนะชุมเฮาปิ้งไว้เอามือบาน แล้วก็นกนี่ชุมเฮาสิกินอยู่นี่ละ ไป บ่หรือไม่จะขอเสียงเพราะว่าต้องไหม้เองเลย <laughs> เสียงโง่เสียงโง่ควายชาวบ้านเพิ่นเอาขึ้นมาเลี้ยงนะ มันบิได้ขึ้นมาเลี้ยงเอ้ยมันขึ้นมาเองมันทุกคนเลยขึ้นมาป่าพี่นะ
เขามาปล่อยได้มาปล่อยอยู่พี่ได้ ยามนี้เขาขึ้นมาปล่อยพี่ยามแล้งเขาลง แล้วเขาเขาลง แต่ปีนะ
โอ้สัมโตเมื่อวานนี่เลยเนาะก็เหาะไอ้นะ
สำนี้สำนี้ทั้งบัดสาวนี่มีถือจักบาทลึกเลย
อันนี้นี่เก็บไว้ได้
จำเร็วเซิร์ฟ
ยางจะไปอยู่หอดวะ อยู่เข้า
ขนาดบ่ เอาบัดนี้ชุมเฮาก็จี้แล้วล่ะ สองสี่ หก เจ็ดโตผู้ <laughs> เอาผู้ เพชรเพิ่นก็ล้างผักเรียบร้อย ผักไปเลยนี่
นั่นดอกแคน
ยอดกังแคนกับอันดอกตะโกบทุกคนเลยสิแกงชะนกนี่ละ
มานำในพานใหญ่เขา โคกระแตนะเขาเอาเท่าขี้แก่มันทิ่มกันแล้ว
อืม จะถอยนี่บ่
คนเดียวก็ได้
โอ้อันนี้ก็ปิ้งไว้ สี่โตสี่ปิ้งโลด โอ้
สิปิ้งเอาเลย
โอ้แม่นเลย โยนไปไกล
ยิดเสียยิงนกบ่ถือเด้
เกลทำพุนพุละเยียบปลูน้องตู้พุละเห็นล้างกันทางก็
เดี๋ยวขอทางเลย
โอ้
ความ
โอ้จนจะฮอดพุ่นแล้วบ่
มากเลย ชั่วโมงมาครับ
โอ้โอ้ยลุงน้อยใช่หลายแล้ว เก้อ อาหารแซ่บอีกแล้วทุกคนเลยโคนกบัดนี้ โอ้ขาเจอ สุดท้ายแล้วโหขาก็ เอามาสามโหหนึ่ง เอาเอาผักเจอบัดนี้ โอ้เอาแล้วมีน้ำอีกบัดนี้ อ๋อผดลงลกแล้วบัดนี้ เนาะจะน้อยก็ได้กินละ โอ้ยจะให้น้ำลายค่อยเหยลงนี้จะเนาะนี่
เจ้าเฮ็ดในนั้นในบ่ฮ้อยเอ้ย
อืม <laughs> ทีมงานแนมแช่ๆรถกินนี้ <laughs> ว่าน้ำลายเอ่ยเลย
เนาะ เป็นเฮ็ดในนั้นได้
เอา ตื่มลุงโน่นี่ตื่มลุงโน่กับปลาเกลือก่อน เอาจะน้อยก็ได้กินละ
น้ำไฟ
พดอีกบัดนี้กะ
น้ำเถิงหมดกิน มาแล้วใครก็ไปเข้านอกน้ำกัน
เอาเสือเกลือจะเป็นโน่ลองชิมมึงก่อนนู้ รสชาติมันอะไรเนี่ยเลย จางหรือเค็ม อืม ผสมผสานเฮาเดียวคักขนาดทุกคนเลย
เล่นเจ้ากินนอน
ยอดแค่นี้ก็รสชาติหวานๆจักหน่อยนี่ เอาเอาปรุงไปกินแล้วบัดนี้ จอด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  แล้วว่าตัวนี้เนาะพอมัดแล้วเนาะ
นั่นแหละ
ชวด อืม
ทำโพสก็ห่อครับ
อืม
อ่ะมามาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องกินข้าวเดียวเด้อมันนี้เด้อโคนกจะยอดกังแค้นมัน กับดอกจะโก้พร้อม ยอดมากเนี่ยดอก มะมันเนาะ ปลาไปชมประชานเดียวเลยมันนี่ฮะ เอามา มา ลองตับมันก่อน สามชนิดเอาผมเดียว
คือมันได้เด้อหมูแมลงเด้อ
<laughs>
ได้หมูเฮ้อรถโหมันนะ
นั่นเลย
ในบอกในผ่านใหญ่เพิ่นเอาหมู
โอ้เจอแต่หมูบ่
จะได้ จะได้แต่หมูเนาะ
มาทองไง เมื่อเช้านี่ก็นำห้อยหมูไปแล้ว อืม
อืมแม่ง
เฮ้ย
เนี่ยมักหมดแล้ว
อืม
หาเอาตัวนี้มาก่อนให้เห็นเรียบร้อย
อืม
เด้อแซ่บเท่าใด ฝีมือบ่ฮ้อย
ควร เด้อ
อืม
กินข้าวแล้วไปเชียว
ข้าวแล้วบ่ พักผ่อนก็แล้วกินข้าวแล้ว
<laughs>
โอ้ย
ยันมาวิ่งต่ออีก
ล้มแล้วกันไปวันนี้
<laughs> ล้มล้มทับสันแล้วแหล้วเนาะ <laughs> ไปมันนี่เยอะ
อืม
ฟังไม่เดี๋ยวพักผ่อนนี่บ่
พักชั่วโมงนึง
อืมพักชั่วโมงนึง
ลุยต่อ
เดี๋ยวต่อโอ้ มาค่อยคือเดี๋ยว
แซ่บเลยทุกคนเลยมามาแล้ว
เข้าแล้วก็ลุยต่อค่อยก็ลุยต่อเฮาบ่เผ็ดแขนเข้าแล้วเผ็ดนี่ บ่เผ็ดเพิ่นกินอิ่มแล้วทุกคนเลยเพิ่นกินปิ้งปลา เพิ่นกินเว้าอันปั้นปั้นกินซื่อๆละบ่ได้เพิ่นอิ่มอีหลี <laughs> กินแซ่บเฮาแซ่บเฮาเพิ่นเอาปลาดุกน้ำมัดเลย เพิ่นกิน มาเออแต่ค่อยก็บ่ท้องแล้วบัดนี้ลุยเฮา อยู่อิ่มบ่
โอ้ย่างได้ไหมครับ
ยังบ่
ถ้าได้กิน
<laughs> ละครึ่งเนาะ
ไม่ได้กินปลาหมูนี่
โอ้ อดเอาได้เพิ่นได้ <laughs> เพิ่นมาบ่กินแม่ทองไม้บ่บ่บ่ พาลุยกินโคนกโลด
โอ้คักนี้
คักเนาะ
อือ
ส่วนยอดกังแคนนี่
สุดยอด
อืม
หากินยากอ่ะ
อืม คันบ่แม่นยามนี้นี่บ่ได้กินแล้วยอดกังแคนนี่
ได้กินเดือนหกเดือนเจ็ดได้กิน
อืม แต่เห็ดละโงกนี่เฒ่ามาแล้ว <laughs> แต่วีเป็นเพิ่นเฮาได้กินแล้ว
เท่าแล้วเห็นละโงก ไหมล่ะ มาชุดก่อนข้าวจะมีอิ่ม
แม่นอ่ะ
นอนอยู่คนนั้น ตามจัน อืม
เอาบัดนี้ ก็ห่อกระแตเฮาก็ปิ้งแล้วได้ฮะ หล่นเลย โอ้มันมักมกเถาตัวนี้ ง่ายก่อน
ไม่ได้หลายคิดนึง
เอาบัดนี้ก็หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วชุมก้อยก็พักผ่อนจังน้อยเมื่อกี้นี่ก็ พักผ่อนแล้วแล้วก็แต่ละคนก็ไปหาละแรงแล้ว เดี๋ยวก้อยสิไปหาเสื้อมองไว้ก่อนเสื้อมองพยายามมื้ออื่นได้ มองกับสองด่างแล้วก็เบ็ดพร้อมเท่านี้นะ เบ็ดแล้วก็เอาเนื้อเบ็ดก็เอาอันนั้นละเอาโดงนั่นละโดงที่ค่อยเจาะมื้อเช้านี่ เอาบัดนี้ก็มาฮอดโหยแล้วได้ โหยนี่น่าจะมีปลาอยู่นะ เอาบัดนี้ก็ฮอดโหยที่เฮาสิเชื่อมองแล้วบัดนี้ เดี๋ยวหาเลาะมันก่อนว่าบ่เลิกเป็นแต่เชื่อ ปลาก็พอมีอยู่ได้ทุกคนเลยนี่ แต่มันอยู่เคอน้ำไหลนี่เลยเนี่ยนี่ โอ้ปลาลิ้นน้ำไหลทุกคนเลย โอ้หาไปหามาก็ พอวังที่ถือใจจนได้ทุกคนเลยนะฮะ โอ้ วังนี้คือเห็นปลาลายอยู่นะ อ่ะสีเชื่อวังนี้แล้วบัดนี้ น้ำลึกทุกคน โอ้ใส่แล้วเลยทุกคนเลย น้ำเขานึกว่าเราเลิกทุกคนเลยเลิกขนาด <laughs> โอ้ เชื่อแล้วก็ถือเลยทุกคนเลยนะฮะ ตึกป่าเปอน่าจะเป็นป่าไร้ไกลนะ เดี๋ยวค่อยลงปลดเอาก่อน ถ้าปลาไว้ก็มันก็เน่าได้ทุกคนเลยมันถือตัวแรงจำนี้นะ โอ้ตัวใหญ่ตัวละ โอ้สลามตรงมัดบัด โอ้ นี่ทุกคน อ่ะนี่หน้าปลากะเอาไว้นี่ละ เดี๋ยวเสียเบ็ดก่อนทุกคนเลย เดี๋ยวเสือ เดี๋ยวสิเสือเลาะตามแคมนี่ละนี่ เอาวันนี้ก็ได้เชือมองแล้วเลยทุกคนเลยนี่ เชือยาวขึ้นไปพุ่นเลยโอ้ ยาวเลยเติบโหยตัวนี้ก็ แต่มันก็ว่างบีเลิกไปเลยทุกคนเลยประมาณเพียงคอนี่ละ วันนี้ก็ค้ำแล้วได้ทุกคนเลย คอยก็ได้เชือเบ็ดเรามานะ ก็เลยค้ำนี่ เอาวันนี้ก็เมื่อก่อนทุกคนพอทีมงานหนึ่งนะ จากทีมงานใด โอ้ อันบชอนรีไปพี่เลยพอไปแวะตามมานี่ฮะ
มันมาหาอยู่หากินโอ้
โอ้ ได้พี่เลยเนี่ยละ
หาก็มาฮอดเดี๋ยวนี้ได้เหรอ
หอดเดี๋ยวนี้
เออมาฮอดเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ ข้าพี่เลยคือมาคำกระเดา
กำลัง กำลังเชื่อมองกำลังเอาเอามองเอามาซ้อมเชื่อเบ็ด
บอกเออนี่ฮะโหล้นมากอกอยู่ฮะ
ดูน้อย
เออ โอ้จุน้อยก็มานำวันนี้
สบายดี สบายดีตอนค่ำเด้อทุกคน
สบายดี
ปาดหากมาฮอด
แล้วก็มาฮอด
หากมาฮอดเพื่อได้เฮ็ดเพาะละ
โยค่อยหาเป็น <laughs> ค่อยหาเป็น
โอ้จุนี่ อันนี้
มาฮอดเมื่อกี้นี้ได้ไหม
อยู่ทางนี้เลยชุมเพิ่นนะ
โอ้ขับมาอยู่นี่นอนนี่เลย
กลับเจอนอนหันเลยเลย
อืม
ไป
เพิ่นนี่จุน้อยรีบ่อูพิน
เห็น
เพื่อโกนผมแล้วนี่
เอา
เฮา
อืม
โอ้เป็นเฮาก็เลยโกนผม
<laughs>
ปาเถิดเพาะเพิ่นได้หลายได้หาเชยนะ
เอาอยู่ทางนี้ล่ะเอาอยู่แถวนี้ล่ะตอนนอน
โอ้ อืม ก็ได้สองสามดอกหนึงเอาเมื่อกี้นี่ก็พอทีมงานเขาบ่สอนนะ เพิ่นหากมาเพิ่นเอาแต่ได้ <laughs> แต่ได้อันให้กินเลยได้กินเห็ดเพาะชุมเพิ่นนะ กำลัง ล้างเห็ดเพาะแกงอยู่เอาข่อยก็เมื่อก่อนมานี่ ยันทีมงานท่าได้
น้องควายก็ได้
เอาบัดนี้ก็มาฮอตบอลแล้วได้ทุกคนเลย แต่ทีมงานไปเพ่นไปรัดค่อยเมื่อกี้นะ
เออว่าจะไปหาผู้สาวนำ
อ่า <laughs> ค่อยกำลังอยู่ว่าโอ้ยฉันเนาะ <laughs> บีแมนได้เพิ่นไปหาค่อยอันนั้นตรงนะเพิ่นเนาะโอ้ยอยู่นำผู้สาวนะเพิ่นเนาะได้เพิ่นก็ แผนจะไปหาผู้สาวแน่นะก็เลยตามไปเห็นว่าไปหาค่อย โอ
อย่าไปคอยได้ลื่น้เลย
จงใช้แผนต้องไหมหรือแผนนั้นบ่เฮ็ดอันนี้ฮะ <laughs>
เงินแสนเท่าดอก
โอ้ เห็นว่าไปหาค่อยโลด ได้พี่เลย มันพี่เลยเจ้า
มันเอตาบได้
มันให้ตาบ่ โต
เดี๋ยวข้างหลังนี่
โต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 
มัดตัวนี้เลยมือนี้ได้
เออเห็ดตาบ โอ้เปิดกับบีเกิดมานี่ทุกคนเลย ได้แต่เห็ดตาบกับยอดกังแคนนะ พอดีเลยแหละแกงจะปลาค่อย
พี่บ่อนเด็ดอยู่พี่
ฮะอยู่เพ้ออยู่เชื่อ
พี่อยู่พี่
โอ้
โตกบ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 
โอ้บ่อยู่
กบไป
กบอยู่
อ่ะ
เชื่อ
เบิ่งแล้วกบไปฮะละ
เอามาเปิดพอดีใช่ อืมเพิ่นไผเลยเด้ฮึเพิ่นบัด หืเพิ่นหอนเลย โอ้ หอมหอม หอมหอมกุหลาบมะเขือ อ้าวโอ้ยต้มผัก โอ
งานเขาแล้ว
้ คักได้ทีมงานเฮ็ดแล้ว
น้ำเลย
บัดนี้ก็สิได้เอาอันแห้งแล้วทุกคนเฮ็ดกินมื้อนี้ก็ เพราะว่ามีแต่นึ่งผักนะ ทีมงานว่าเอาอาหารเสริมเฮานำแน่พอได้หยางอัน
ไปการ
มีแห้งแน่มื้ออื่น
น้ำการนี่เลย
<laughs> ยางไปการมีแห้งแน่ว่าซั่นกินเท่าผักนี่ยางมีมีแห้งนะพี่น้องเอา ไปกินก่อนบัดนี้
หาเป็นแฮกพี่น้อง
เอาเรียบร้อยบัดนี้อันนี้ก็นี่ แกงพี่เลยแกง กระไนได้กระไนเชื่อเฮ็ดตาบมื้อนี้ จะแกงจะโคละ <laughs> เอาสูตรคอยแนวนี้เด้ทุกคนเอ้ยนี่ เพิ่มมันแฮมจังน้อยก่อนยังเอาน้ำเชื่อ เอาน่าจะเชื่อน้ำได้แล้วปะนี้
ต้มเดี๋ยวยังเชื่อนี่นะสิ
วาด เอา
ตกนั้นได้
น้ำเอาน้ำถ้วยน้อยนึงพอ
โอ้ยคือเด็กข้าม ข้ามไม่ยุ่ง
อ่าไงล่ะ
เด็กมา
ตาขึ้นอย่างเงี้ยไป เริ่มแล้วล่ะ
เอาเบอร์ชมติวจะนำนี่
เยอะน้ำ
โอ้น้ำก็ยังแห้งละ
เจอน้ำก็ไปกินน้ำนะ
น่าจะเอาน้ำเชื่อหลายๆแหละทีมงานเยอะน้ำบ่ท่าน <laughs> เอาน้ำแกงนี่เชื่อใช่ปะ เอาอีบ่น้ำแกงนะสุกแล้วบัดนี้นี่ ขังหม้อต้มน้ำกินขึ้นบัดนี้ โอ้น้ำไปเจอโฮชิเกอร์ไม่ลืมเก่าเลยทุกคนเลยนี่ปลานี่ก็ แล้วก็ปิ้ง <laughs> ปิ้งปลาไว้นี่แล้วบัดนี้ไปหากินข้าวก่อน
กินข้าวกินน้ำกะ สามคนคือเก้าแล้วล่ะหาอยู่มากิน
มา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 ทุกคนกินข้าวเดี๋ยวเด้อบัดนี้ ไปเดิน แกงกระแตแกงกระเหาะบ่ แกงกระแตแกงกระไน
อันไหน
นึ่งผักจำแจ่ว สุดยอดละอาหารมื้อนี้ ว่าประมาณกับมานแนวกินทุกคนเลย อ๋อหอมขนาดปิ้งปลากับนี้ เอาเอาไว้ก่อนมันตัวเดียวให้เราค่อยมานี่กัน นะ เอาบัดนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนจักหน่อยก็สิไปหาการหาเยื่องได้ ทีมงานก็ไปหาการก็เดียว เดี๋ยวค่อยก็น่าจะไปหาการปลาแล้วค่อยก็ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้จำนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี